เอ่อน้องไอซ์ฟังพี่เดนะ นะครับเรื่องอินฟูคนเนี้ย อินฟูคนเนี้ยปกติเขาไม่ดังหรอก นะครับนะเขาดังได้ก็เพราะมารู้จักรายการดัง นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เอ่อมีส่วนในการ นะครับเอ่อเขาเรียกอะไรช่วยเหลือคดีดังๆแล้วก็ดังขึ้นมานะครับก็คงไม่ต้องบอกว่ารายการไหนก็ดังขึ้นมานะครับนะพอดังขึ้นมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็มารู้จักกับ ลูกน้องของเจ้าของรายการดังรายการหนึ่งซึ่งผมไม่บอกว่าใครนะ นะครับหลังจากนั้นเขาก็มาชักชวนกัน นะครับอินฟูพวกนี้ นะครับแล้วก็มาตั้งมูลนิธิ นะครับเอ่อมูลนิธิเอ่อที่ทำอะไรเพื่อสังคมรับบริจาคอะไรต่างๆตั้งแต่สมัยเอ่อตึกถล่มอะไรมาเนี่ยจนถึงเรื่องชายแดนเนี่ย นะครับผมก็ไม่รู้ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเป็นความคิดของอินฟูคนนี้หรือเปล่าแต่แหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นความคิดของ นะครับลูกน้องเอ่อนะครับฝ่ายประสานงานฝ่ายผลิตรายการของเจ้าของรายการดังเนี่ย ก็เป็นคนแนะนำให้มีการจัดตั้งมูลนิธิให้กับอินฟูคนดัง นะครับนะหาคนมาดำเนินการจัดตั้งโดยใช้ชื่อของอินฟู นะครับอินฟูคนเนี้ย นะครับก็มีหน้าที่ก็คือทำเพจ นะครับทำเพจแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอะไรออกหน้าทำคอนเทนต์ไป แล้วก็ติดลิงก์ นะครับธนาคารกสิกรตามที่น้องไอซ์เข้าใจเนี่ยถูกต้องแล้ว นะครับอันนี้คือเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟัง นะครับเพราะฉะนั้น อินฟูคนนี้นะครับไม่มีชื่อในมูลนิธิเลย ไม่มีชื่อในการจัดตั้งไม่มีชื่อในการถอนเงินฝากเงินต่างๆการจะถอนเงินนี้ก็จะมีกลุ่มบุคคลซึ่งมีหน้าที่ฝากถอนโอนย้ายเงิน นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราดูข่าวเนี่ยน้องไอซ์จะสังเกตว่าอินฟูคนนี้จะไม่รู้เลยว่าเงินเข้ามูลนิธิเท่าไหร่ เพราะเขาไม่มีชื่อเขามีหน้าที่แค่โพสต์ข้อความทำคอนเทนต์ แล้วก็แปะลิงก์ธนาคารกสิกรไทยเท่าที่ผมทราบนะแหล่งข่าวนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยอินฟูนี่ก็ พอมีโต้คารมกับท่านสสไอซ์เนี่ยแห่งพรรคส้มเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าเงินเข้าบัญชีเท่าไหร่มูลนิธิของอินฟูมีเงินเท่าไหร่ไม่รู้เพราะอะไรเขาไม่มีชื่อเลย เขาไม่มีชื่อเลยอำนาจในการจัดการเนี่ยก็อยู่กับ ทีมงานของรายการดังเป็นคนจัดการหาคนมาจดทะเบียนอะไรต่างหมด เพราะฉะนั้นอินฟูคนนี้จะไม่ทราบเลยครับ ทราบแต่เพียงว่าเงินออกไปประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทไปช่วยเหลือทหาร ทราบแค่นั้นครับ นะครับอันนี้คือแหล่งข่าวที่ผมได้มานะ นะเพราะนั้นก็ ท่านสสไอก็ลองไปสืบต่อก็คือว่าสรุปแล้วเขาไม่มีชื่อในมูลนิธิ แต่มูลนิธิเป็นชื่อเขาโลโก้ต่างๆอ่าก็เป็นชื่อเขา นะครับนะอันนี้คือสิ่งที่ที่ผมทราบมานะ นะนะครับนะแล้วก็ไม่มีอำนาจในการถอนเงินอะไรต่าง นะครับแต่ว่าเขาก็มีหน้าที่โพสต์ทำคอนเทนต์ไปชายดงชายแดนอะไรต่างคนนี้อินฟูเนี่ยเป็นคนทำหน้าที่แต่ไม่มีชื่อในมูลนิธิเลย นะครับพี่น้องเข้าใจนะนะฮะ นะฮะแล้วก็เวลาจะถอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมี คณะกรรมการสองสามคนนะเป็นคนถอน อินฟูคนนี้ไม่รู้เพราะฉะนั้นผมก็สงสัยตั้งแต่เอ๊ะทำไมอินฟูไม่รู้นะครับเงินเข้ามาเท่าไหร่รายรับรายจ่ายเขาไม่รู้เพราะอะไรเขาไม่มีชื่อในมูลนิธิเลย เพราะนั้นเป็นพี่น้องประชาชน เอฟ ซี เขาที่ฝากเงินไปเนี่ยก็ได้ทราบได้ว่าเขาไม่มีชื่อเลย นะครับเขาก็โพสต์ เฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นไอซ์ก็ต้องไปดูตรงนี้นะฮะ พี่เดย์ก็เป็น เอฟ ซี อ่าน้องไอซ์ก็หาข้อมูลมาเล่าให้ฟังผมก็ไม่รู้จักกับท่านสสไอซ์เป็นการส่วนตัว นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเพราะฉะนั้นการที่อินฟูบอกว่าเงินออกร้อยล้าน ส่วนมีเงินเข้าเท่าไหร่เขาไม่ทราบเขาไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีชื่ออะไรกับมูลนิธิ ดังนั้นไอ้ที่มีใครเอา กระดาษเอกสารเนี่ยเป็นปึกๆมาถ่ายอะไรต่างๆนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ อินฟูพวกนี้เลยเขาไม่รู้เรื่องเลย นะครับ อันนี้คือของจริงนะฮะถ้าอันไหนไม่เป็นของจริงนะ นะครับช่วยแจ้งด้วยเพราะคนอย่างพี่เดเนี่ย ของแท้ครับ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังเพราะนั้นสสไอไปลองไปไปสืบต่อนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มูลนิธิเกิดขึ้นมาก็มาจาก นะทีมงานของรายการดังเป็นคนจัดการให้เสร็จ หาคนมาเสร็จอะไรต่างๆนะครับไม่มีชื่ออ่าอินฟูคนดังอินฟูคนดังจึงไม่รู้อะไรเงินเข้าเงินออกเท่าไหร่เขาตอบคำถามอะไรไม่ได้ แล้วก็ไอ้พวกเอกสารเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับอินฟูอินฟูไม่เกี่ยวเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยสสไอต้องไปดูว่าอินฟูคนนี้ตั้งบริษัทขึ้นมาหรือเปล่า และบริษัทขึ้นอ่าพวกนี้ ไปเกี่ยวข้องกับมูลนิธิหรือไม่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ว่าสสไอต้องไปดูนะครับว่าบริษัทของอินฟูเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย นะครับไปเกี่ยวข้องกับมูลนิธิอย่างไรเพราะมูลนิธิไม่ได้เกี่ยวกับอินฟู นะครับเข้าใจนะนะครับอันนี้คือคือสิ่งที่อาจารย์เดย์ได้มา ถ้าไม่เป็นเรื่องจริงก็ช่วยช่วยแจ้งด้วย นะครับเข้าใจนะ แล้วการที่เขาดังขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ต้องมีคนช่วยกันเขาเรียกอะไร ประชาสัมพันธ์นะครับหรือทำให้ข่าวมันดังอะไรต่างๆนะจนแบบให้เห็นว่าเขาเป็นอ่าฮีโร่ นะครับเขาเรียกว่าฮีโร่ช่วยเหลือประชาชนเคสนั้นเคสนี้อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีคนช่วยกันนะครับนะต้องมีรายการดังๆคอยช่วยอันนี้ผมพูดสั้นๆแค่นี้ ผมคิดว่า อ่าเอ่อสสไอน่าน่าจะได้ประโยชน์ในการที่จะไปสืบต่อนะครับนะจนถึงวันนี้อินฟูคนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่า มูลนิธิต้อง ต้องชี้แจงรายรับรายจ่ายยังไงนายทะเบียนยังไงเพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแต่เป็นคนที่โพสต์ แปะลิงก์ธนาคาร ส่วนตัวเขาเนี่ยจะเป็นเจ้าของบริษัท นะครับอันนั้นไปอีกคนส่วนแต่ว่าบริษัทของเขาที่ตั้งขึ้นมาตั้งมาเพื่ออะไรแล้วเกี่ยวกับมูลนิธิหรือไม่ก็สสไอไปตรวจสอบดู พูดแค่นี้ นะครับคือการที่คนเราเนี่ยจะโด่งดังขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องมีสื่อ มีการรายการดังๆเนี่ยคอยอ่าคอยช่วยเหลือ ก็นะเวลาทำข่าวก็ต้องมีสำนักข่าวมีอะไรต่างๆนะครับนะทำให้มันมีกระแสมีเรตติ้งอะไรต่างๆผมพูดแค่นี้ นะนะครับลองลองไปไปสาวต่อนะ อาอยากได้อะไรก็โทรมาหาพี่เดได้นะครับนะฮะผมเป็นคนตรงไปตรงมา อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนดีคนเลวอะไรต่างๆนะอันนี้คือเรื่องที่ผมได้รับทราบมานะครับเพราะฉะนั้นการจะไปตรวจสอบอะไรอินฟูคนดังเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเขาไม่มีชื่อเลย นะครับนะมูลนิธิอาจจะเป็นชื่อเขาแต่เขาไม่ได้มีอำนาจหรือเกี่ยวข้องอะไรกับมูลนิธิแค่ โพสต์เฟซบุ๊กบ้างทำคอนเทนต์บ้างแปะลิงก์ อันนี้คือเรื่องเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นสสไออยากรู้อะไรก็ แวะมาหาพี่เดได้ที่เลขที่หนึ่งเก้าสี่ซอยรามอินทราห้าสิบสองทับหนึ่งจุกรู <laughs> นะครับเรื่องราวมันก็มีแค่นี้ แต่ให้ไปดูว่ามูลนิธิ ที่มีชื่อของอินฟูเนี่ยเกี่ยวข้องกับ นะลูกน้องของเจ้าของรายการดัง นะครับ ช่วยกันประชาสัมพันธ์จนดังจนแบบ อินฟูคนนี้กลายเป็นวีรบุรุษช่วยคดีนั้นคดีนี้อะไรต่างๆมากมาย นะครับแล้วก็ไปเกี่ยวกับนักการเมือง คนดังก็แค่นั้นนะธรรมดามันต้องช่วยกันนะ นะการที่เราจะดังขึ้นมาได้เนี่ยเป็นอินฟูระดับที่เป็นข่าวได้เนี่ยหนึ่งต้องมีสื่อ นะครับต้องมีสื่อช่วยต้องช่วยดัน นะครับแล้วก็สื่อก็ต้องดังมากๆนะครับช่วยสร้างข่าวสร้างกระแสสร้างอะไรจนดังนะครับและที่สำคัญในการติดต่อราชการต่างๆไม่ว่าตำรวจหน่วยงานราชการก็ต้องมีคนระดับสสรัฐมนตรีคอยช่วยพยุง ประสานงานต้องแบบ คือมันต้องทำทำงานกันแบบลักษณะเป็นแผงนะครับก็พูดแค่นี้ เพราะในการที่เขาดังมาได้เนี่ยไม่ใช่ตัวเขาเขาต้องมีสื่อมีลูกน้องของสื่อใหญ่มีคนช่วยเหลือเอางี้กัน นะ นะสสไอไปตรวจสอบนะเชื่อพี่เดพี่เดของแท้ <laughs> นะครับของแท้อะนะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อินฟูที่กำลังโต้กับอ่า ไอซ์รัชนกเขาบอกว่าเขาไม่เคยเอาเงินไปใช้ส่วนตัวเขาจะเอาเงินไปใช้ส่วนตัวได้ไงล่ะครับ เขาแค่โพสต์ นะครับอ่าโพสต์ทางโซเชียลแปะลิงก์กสิกรเขาไม่ได้มีชื่ออยู่ในอ่ามูลนิธิเลย เขามีชื่ออยู่ในบริษัทของเขานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดถูกแล้วเขาไม่ได้เอาเงินไปใช้ตัวเขาแค่แปะลิงก์ทำคอนเทนต์ ชักชวนให้คนบริจาคเงินเข้าไปมูลนิธิแล้วมีชื่อเขาไหมล่ะลองนะครับไอ้ลองถามเขาว่าเขามีชื่อในมูลนิธิ เท่าที่ผมทราบมาไม่มีนะ เพราะฉะนั้นเขาจะเอาเงินของมูลนิธิไปใช้ส่วนตัวได้ไงในเมื่อเขาไม่มีชื่อ ส่วน เงินที่ถอนในแต่ละครั้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเกี่ยวเขาไหมก็ผมว่าไอ้ฉลาดนะไปหาข้อมูลนะ นะพี่เดก็ชี้เป้าให้ละ คนอย่างพี่เดเนี่ยของแท้ นะครับเป็นเป็นของแท้ นะครับนะเอาอย่างนี้แล้วกันไอ้พรุ่งนี้ไปถามดู นะ ผมก็ชอบอินฟูที่ช่วยเหลือประชาชนชอบทุกคนที่ช่วยเหลือประชาชน นะครับแล้วก็ชอบสสไอซ์แล้วก็ชอบพรรคส้ม ชอบทุกพรรคพรรคเพื่อไทยก็ชอบพรรคน้ำเงินก็ชอบพรรคประชาธิปัตย์ก็ชอบรวมไทยสร้างชาติก็ชอบนะครับอ่าอ่าพรรคลุงป้อมก็ชอบชอบทุกพรรคนะแต่ขอให้พรรคเหล่านั้น นะครับเป็นพรรคที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงอินฟูก็เหมือนกันก็ถ้าคนไหนรักชาติรักแผ่นดินช่วยเหลือประชาชน นะผมชอบหมด และผมก็ไม่ได้บอกว่าคนไหนเป็นคนดีหรือไม่ดีแต่ผมเล่าให้ฟังว่าเขาดังมาได้ยังไง ชัดเจนนะ นะไปไปสืบต่อ ไอ้ไปสืบต่อและติดขัด นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาหาพี่เดที่ อ่าที่รามอินทรา